สบายดีนะครับ ครับสวัสดีครับ พวกเรา นะครับนักเรียนมีโอกาส ทั้งการศึกษาผมอยากให้วันนี้ท่านเลขาธิการศอ.บต.มาแล้ว
ซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลนะครับ ช่วงวันอาทิตย์นะครับ พ่อแม่เรามาส่งเราเนี่ยนะครับ ในช่วงวันศุกร์มารับพวกเราเนี่ยนะครับเป็น
อาชีพจะรับการฝึกทั้งภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติเป็น
ยะครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์41จังหวัดยะลาขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินงานในวันนี้นะครับ
เจตนารมณ์ของมูลนิธิ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมนา และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้
ทั้งนราธิวาส กับปัตตานี135 วัน ต้องคิดเงินเพิ่มอีก 47,500 บาท
พวกเราอีกนับจำนวน 2-3,000 คน ที่จะรอ
ไม่มีอะไรอย่างอื่นพิเศษนะ
จะต้องฝึก นะครับ ยิงอย่างเดียว มันต้องอาศัยฝีมือที่คนมีประสบการณ์มากนะครับ แล้วก็การมองภาพการ
นี่มันต้องไปตัวเลย
แข็งแรง ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาเหลา
ก็การใช้ทฤษฎีนะครับจะสอนในเรื่องของทฤษฎีนะว่า
เท่าไหร่ว่าถ้ารับเอาของเสียมันก็ไม่ดีเนี่ย ผ่านพ่อมันผ่านเลยที่สุด ให้ถ่ายของมันด้วยนะมันสวย
สิ่งหนึ่งที่ได้รับการตอบรับจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง3โรงเรียนก็คือ ก็ได้ทราบว่า 16 วันหลังจากที่ ได้มีการฝึกอบรมแล้วท่าน เลขาก็ให้ความสนใจเนี่ยก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งหน้าตาผู้ที่เข้ารับการอบรมเองก็ดีทั้ง อุปนิสัยความเป็นระเบียบเรียบร้อยใน 450 วันที่เรากะไว้เนี่ยผมอยากให้มีการทำประเมินผลนะครับว่าใน 60 วันเราจะได้ ได้ค่าความคาดหวังเขาไว้ว่ายังไง
ครับ
นะครับ 90 วันเป็นยังไง120
ครับ
วันเป็นยังไง150 วันเป็นยังไง300 วันเป็นยังไงผมว่าในคราวต่อไปก็น่าจะเป็นจาก16ก็เป็น60นะครับว่าเราคาดหวังกับเขา
ครับ ครับ
เช่นอย่างช่างไฟฟ้าเขาสามารถจะเดินไฟสายไฟได้สวยงามแค่ไหน นะครับความคืบหน้าของแต่ละโครงการ ผมว่าแล้วก็เอามา3แห่งเนี่ยเอามาแข่งกันที่สำคัญที่สุดผมเชื่อมั่นว่า ถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็จะมีคนอย่างที่ท่านเลขาบอกว่าอีกสัก 2,000 กว่าคน
ใช่ครับอยู่ในโครงการเดียวกันครับ
ที่จะเข้ามานะฮะแล้วก็จะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะครับผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับผม